ไม่มีจ้ะ
ขนมปังปะ หรือว่า
หนูเนี่ยอันนั้นอ่ะ สิบบาทมีเหรียญสิบป่ะ
ขนมปังก็ได้ ได้ปะ
หึ
ขนมปังก็ได้
ใส่ตู้เลยจ้าของหลวงพ่อเท่านั้นเนี่ย อันละยี่สิบ
สาธุ อันค่ะ
เอาเลย อืมปลาแดง เต็มเลย อืมเนี่ยมีนก ไม่เอา
เออ
กลัวกลับมาอีก
ฮะ
กลัวกลับมาอีก
จับไม้เขาจับ
อืมปลาช่อนนี่ว่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เออ มาดูพี่ โน่นปลาสวายยักษ์
กลางๆก็ได้ ตรงกลางนี่ไง อ้าวถือโอ้เยอะจังวะ
พี่เบิร์ดจะถ่ายเรื่องหนูบ้างดิ ตอนที่หนูนั่นน่ะขนมปัง
เดี๋ยวก็ส่งเออ
อ่ะ
อะไร แป๊บโอ้มันเยอะเกินนะ อันนี้เอาไว้นี่ อีกเครื่องเอาไว้นี่ กลัวมันหล่น อืม อ่ะยิ้ม อืม
แย่ปลากิน หอมจัง ขนมปังปิ้ง โอ้โหพี่เบิร์ดดูตัวนั้นดิ หัวก็ใหญ่เลยพี่เบิร์ด นี่ โอ้ หมดแล้วอ่ะ พี่เบิร์ดไม่ให้เหรอ
ให้เลย
ถ้าให้มันเป็นก้อนอย่างเงี้ยไม่ต้องบีบนะ
ก็ได้ จะกินยังไง
โอ้ ดูตัวนั้นดิ
ตัวใหญ่ก็จะกินมากป่ะ
ตัวใหญ่กินอย่างเดียวเลย นู่น โอ้ เยอะมากอ่ะ ถ่ายแค่ปลาอย่างเดียวใช่ไหม แล้วไปลงอันนี้ สวัสดีค่ะนี่นะคะ โอ้กระเด็นฟ้ากระเด็นเลย
ซื้อหวยดีกว่า
พี่เบิร์ดกดดิ
ขึ้น ขึ้น
ก็รวยอ่ะ ไปอำเภอรวยต่อใช่ไหม
ซื้อหวยดีกว่า
เลขอะไรถามได้นะคะ อ่าเลขอะไรคะ ถามได้นะคะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์เออพอดี
เลขอะไรนะคะห้าศูนย์
ห้าศูนย์
มีแต่ศูนย์ห้า
อืมห้าศูนย์ก็น่าจะหมด นะดูเดี๋ยว เดี๋ยวก็หมด ศูนย์ห้าศูนย์เป็นชุดหนึ่ง
สองห้าศูนย์
นี่ อ๋อเหลือ
เอามาให้เลย
ได้ไหม เหลือชุดเดียวค่ะ สุดท้ายเลยพี่ อ่า แล้วก็เป็นเดี่ยวจะเป็นเจ็ดห้าศูนย์
ตะกี้นี้มันอะไรสองห้าศูนย์
อืม ก็ห้าศูนย์ก็ได้
เหลือชุดสุดท้ายแล้ว
อืม อืม
ชุดสองใบ
จะเอาชุดใบเดียวหรือสองใบ
ยังไงก็ได้อันนั้นมันมันมันมีเลขศูนย์นะ
อันนั้นหัวชุด อันนั้นหัวชุด
แต่มันมี
ชุดสองใบ ไม่น่าจะมีนะหนึ่งจุ่มดูหนึ่งสามสี่ดิมีไหม
แต่มันมีตัว แต่มันมีตัว
ไม่มีค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์ไง
อืม
เหมือนมีคนมาขายหนึ่งสาม
อันนี้ก็ได้เอานี่ก็นะห้าศูนย์ใบหนึ่งก่อนดูก่อน
อันนี้เนาะ ร้อยหนึ่งจ้ะ
โอนได้ไหมคะเนี่ย
โอนได้จ้ะเอาศูนย์ห้าไปด้วยไหมที่มีศูนย์ห้านะใบหนึ่ง
สแกนได้เลย
อ่ามีขึ้นแล้ว จะเอาข้าวอะไรไปกินอ่ะ
วันละยา
จ้า
ได้แล้วค่ะ
ได้นะครับ
ไม่มีสองห้าศูนย์
<laughs>
มีแต่สี่ห้าศูนย์
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม เนี่ยนะอ่ะ
สองร้อยพอดีไปเตรียมผิดค่ะ
อยู่นี่ก่อน
เนี่ยดูดิ
หาเลขอะไรดีจ๊ะ
สองห้าศูนย์มีไหมคะ
สองห้าศูนย์ห้าศูนย์เหลือแค่หนึ่งห้าศูนย์กับหกห้าศูนย์จ้าสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ ห้าศูนย์หัวชุดหมดเกลี้ยงเลยจ้า เหลือแค่นี้แล้วที่เป็นห้าศูนย์
อืม
ใบละร้อยจ้ะ หยิบไปก่อนไหมสองตัวสามตัวบางทีมันหายากใบละร้อยจ้ะ
อืม
หยิบไปก่อนจ้ะมีหนึ่งห้าศูนย์กับหก
เอาไงเอาปะหยิบไปปะ
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่อะไรวะ
ห้าศูนย์ ไปไหนดีจ้า
ตะกี้เนี้ย เจ็ดห้าศูนย์
เลือกได้เลย
เจ็ดตั้งกับ เจ็ดตั้งกับหนึ่ง
เล่นหนึ่ง
ไม่ไม่
หาเลขอะไรจ้าดูก่อน
สามตัวตรงๆครับ
เอาเลยได้เลยนะ
สามตัวตรงๆ
สองห้าศูนย์
สามตัว
<laughs> แม่ค้าขำเลยไม่มีใช่ไหมเนี่ย
หายากหน่อย
สามตัวหายาก
หายากค่ะสอง
เอามาจากไหนบอกป้ามั้งเลย
อ๋อผมจับเมื่อกี้นี้เลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
ห้าศูนย์งวดที่แล้วดัง
จะไม่
มีศูนย์ห้านะ
คุณได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ต้อง
อ่า
ไม่มี
ถ้ากลับกันเอาไปเถอะ นี่ไงสองสองศูนย์ห้าลูก
เนี่ย
เออลองดิเออนะ
อืม
เอาไหม
เออเออเออสองศูนย์ห้าเพื่อ
อ่ะเอาอ่ะเออโอนได้นะคะเนี่ย
ตา ตาไว
อืม
โอนได้โอนได้ตาไวจังเนาะ
โอเคค่ะ
เออ
แบ่งบ้างนะตรงนี้นะ
ตรงตรงนี้ครับผม
ตรงนี้แหละแต่ถ้าถูกนะหนูมาหาตรงนี้เลย
ขอล้านหนึ่งพอ <laughs> เยอะไป
อืม <laughs>
เยอะไป
ไม่เยอะแล้วนะสักสิบสองล้านนู่น
เออ
เออ
นี่ดูนะลูก
เออ เยอะไป ขอใช้หนี้สักไม่กี่หมื่น
นะครับ
อย่าไปพูดอย่างนี้เขาฟังสิอายเขา
ไม่อายเราเรามีหนี้กันทุกคนนะ